สุภาพบุรุษอ่านมังงะ
ก็กราบสวีดัสสวัสดีกันด้วยนะครับท่านผู้ชมครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับสุภาพบุรุษอ่านมังงะนะครับก็ก่อนที่ท่านผู้ชมจะไปรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับผมด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเนาะแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามเพจสุภาพบุรุษอ่านมังงะกันด้วยนะครับ เอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับกับเรื่องร้านนางฟ้าออนไลน์นะครับและส่วนใครที่อยากจะอ่านมังงะเรื่องนี้นะครับสามารถไปอ่านได้ที่เพจผู้แปลเลยนะครับกับเพจอ่านไปแปลไปลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลย เอาละเราไม่ต้องเสียเวลาพูดพร่ำทำเพลงกันดีกว่านะครับเราไปรับชมกับตอนที่เก้ากันดีกว่านะครับไปกันเลย let's go รออะไรอยู่ล่ะไม่เข้ามากระทืบซันแล้วงั้นเหรอฮ่าฮ่าฮ่า ลูกพี่มันบอกว่าลูกพี่บอกล้าไปกระทืบมันลูกพี่ย่านมันตี ไร้สาระสันเนี่ยนะจะกลัวมันถ้าแกยังพูดแบบนี้อยู่ละก็ฉันจะฆ่าแกซะ เขาเป็นใครกันแน่ทำแบบนั้นได้ยังไงกัน บัดซบทำไมร่างกายของฉันถึงขยับไม่ได้กันวะฉันควบคุมมันไม่ได้ ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าหมาน้อยหิวอุจจาระงั้นเหรอฮ่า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  ดูเหมือนว่ามันมีผลค้างไว้สามนาทีสินะ พวกแกสองตัวจะหัวเราะอะไรกันวะรีบๆมาช่วยฉันเร็ว เฮ้อวันนี้ฉันจะปล่อยพวกแกไปก่อนละกันรีบไปเลยไอ้พวกอันธพาลกระจอก เฮ้อผู้หญิงคนนั้นหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่กัน แล้วทันใดนั้นคุณเจ้าก็ได้โทรมาฉันซื้อของขวัญมาให้คุณด้วยละคุณหายตัวไปไหนกันละเนี่ย โอ้โอ้งั้นเหรอขอโทษทีนะขอบคุณมากคุณเจ้า แล้วภาพก็ได้ถูกตัดที่วันต่อมานักมากมันจะมีอะไรดีๆหรือเปล่านะ ขอของดีๆหน่อยก็แล้วกันนะฮิฮิฮิ เสียวหวังโอกาสของนายมาถึงแล้วมานี่เร็วมานี่เร็ว รับสมัครผู้จัดการการดูแลโครงการก่อสร้างหนังสือที่คุณเจ้ามอบให้มาก็เพื่อที่จะให้ฉันเรียนรู้การเป็นหัวหน้างั้นสินะ แต่ว่าฉันไม่เข้าใจหนังสือพวกนี้เลยแม้แต่น้อยเนี่ยสิ แต่ฉันยังมีร้านค้านั่นอยู่ รายการสินค้ายาเสริมพัฒนาการสมองเพิ่มความจำราคาห้าสิบเหรียญนี่แหละยืนยันการซื้อ โอ้ออกมาอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย ฮ่าคิดถึงน้องต่ายน้อยจังเลย <laughs> ฉันเข้าใจมันได้อย่างง่ายดายแถมยังจำได้หมดเลยด้วยแบบนี้หวานหมู ฮ่าฮ่าฉันจะไม่ทำให้คุณเจ้าผิดหวัง ตลกว่ะคนที่ไม่เคยเรียนมหาวิทยาลัยจะมาเป็นผู้จัดการโครงการก่อสร้างเนี่ยนะฮ่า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  ฮะฉันเรียนด้วยตัวเองและไม่จำเป็นที่จะต้องเข้ามหาวิทยาลัยทำไมแกอิจฉาฉันอย่างนั้นเหรอโหเลิกโม้ได้แล้วนะ อย่างแกเนี่ยนะเอางี้ฉันจะถามคำถามแค่สามคำถามถ้าแกตอบผิดแม้แต่ข้อเดียวละก็แกจะต้องคลานมาหาฉันเหมือนกับหมาถ้าแกตอบถูกหมดฉันจะคลานเข้าไปหาแกเลยว่าไงกล้าไหม ก็เอาสิฉันกำลังเบื่อเบื่ออยู่พอดีเลย เจ้าโง่แกมาท้าฉันตอนนี้ได้เจอดีแน่ฮ่าฮ่าฮ่าเริ่มเลยเถอะ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับตอนที่เก้าเนาะเราไปรับชมกันต่อเลยดีกว่านะครับกับตอนที่สิบนะครับไปกันเลย let's go เอาเลยเซียวเจี้ยนอย่าไปกลัวมันเซียวเจี้ยนสู้ๆนะสู้ๆ ช่วยไม่ได้จริงๆตอนนี้คุณเจ้าไม่อยู่ไม่มีใครคุมกะลาหัวแกอีกแล้วฮ่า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 แกจะต้องคลานเหมือนหมาแน่นอนเลย อย่ามาดูถูกกันนะไอ้เวรนี่พวกแกเสี่ยวเจี้ยนอย่าไปฟังมันพวกแกดูถูกฉันอย่างนั้นเหรอ อะอายจังเลยฉันโดนดูถูกอะฮ่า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  หน้าด้านจริงๆมันภูมิใจอะไรของมันกันวะนะอะฮ่าฮ่าโดนดูถูกด้วยแหละ คำถามที่หนึ่งเหล็กสำหรับโครงการคอนกรีตเสริมเหล็กธรรมดามีอะไรบ้างฮึมันตอบไม่ได้ง่ายๆแน่นี่เป็นความรู้เฉพาะด้าน เหล็กเส้นรีดร้อนธรรมดาไงล่ะอะไรกันมันตอบได้ในเวลาไม่กี่วิเอง นี่แกแอบไปอ่านหนังสือหรือทำแบบฝึกหัดมางั้นเหรอเนี่ย เฮ้อฮ่าฮ่าสันน่ะมันอัจฉริยะยังไงล่ะพูดจาอะไรไร้สาระวะ คำถามนี้คงจะง่ายเกินไปหน่อยไม่แปลกใจที่มันตอบได้ คำถามที่สองระยะเวลาการก่อสร้างที่นานจะต้องใช้วิธีในการฝังเสาเข็มยังไง ดูสิว่าแกจะตอบคำถามนี้ได้ยังไง ใช้การขุดแบบสองเสายังไงล่ะง่ายสมัดเลยตอบได้อีกแล้วสุดยอดเลย ยานี้มันสุดยอดจริงๆเลยฮ่าฮ่าฮ่าทุกสิ่งถูกฝังไว้ในหัวและสามารถนำความรู้มาใช้ได้โดยตรง มันก็แค่กรรมกรจะรู้เรื่องระดับมืออาชีพได้ยังไงกัน วันนี้แกโชคดีจริงๆแต่คำถามสุดท้ายนี้ไม่ง่ายแน่นอนความแข็งแรงของแผ่นคอนกรีตเสริมเหล็กที่มีช่วง หนึ่งจุดแปด เมตรความแข็งแรงในการออกแบบสามารถถอดแม่แบบและตัวยึดติดออกได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเลือกอันไหนดีล่ะ ง่ายมากก็แค่เลือกฮึสันสนะแล้วไม่ใช่เจ็ดสิบห้าหรือว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ ห้าสิบ ต่างหาก ถึงตัวจะใหญ่แต่สมองนั้นเป็นเด็กความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น สันสนะ อะอะไรกัน แกตอบได้จริงๆด้วย ไหนใครบอกว่าจะเห่าให้ฉันฟังกันนะ ไหนเห่าซี่เร็วๆเข้าเร็วๆเข้า ฮ่าฮ่าฮ่า ห้องห้องห้องโหดุจังเลย หัวเราะไปเถอะ หัวเราะทีหลังดังกว่า คอยดูฉันเถอะ ฉันจะรอดูก็แล้วกัน เฮ้อ เฮ้อทำไมมันถึงไม่ง่วงเลยนะ หลังจากที่กินยาพัฒนาสมองนั่นเข้าไป เช็คดูดีกว่าว่าร้านค้ามีของอะไรอัปเดตไหม แจ้งเตือนรายละเอียดสินค้า ทักษะเริ่มต้นของศิลปะต่อสู้เวทมนต์และอื่นๆ อันนี้ใช้ได้ ยืนยันการสั่งซื้อ ยอดเงินของคุณไม่เพียงพอค่ะ เฮ้อ น่าเสียดายจัง ฉันต้องหาทางเพิ่มแต้มความชอบของฉัน เอ๊ะ เสียงอะไรน่ะ ดึกดื่นขนาดนี้ทำไมยังไม่นอนกันอีกนะ ใครมาคุยอะไรกันอยู่ตรงนี้ ฮะ นั่นมันเจ้าหัวล้าน จบตอนไปติดตามตอนต่อไปนะครับ